กีฬาไทยสจแดนระยองครับ
ศิลาชัยไฟหน้าไฟหน้าเจอเจอกับเจอกับสองพยัคฆ์
ก็
ร้อยยี่สิบโอเคไหม
ก็เอาไว้ก่อนดีกว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
เพื่อนนะครับ รอไม่มีตัวดีกว่าค่อยเจอกัน
เอ้าเมื่อกี้พี่จีสุวรรณบอก
อ่าเดี๋ยวว่ากันเอาเอาไฟต์นี้ก่อน
เออเอาเอาเอาไฟนี้
ไฟนี้ก่อนดีกว่า
ไฟไฟนี้ไอ้จังหวะที่เราไปโดนป้อแป้ป้อแป้ตรงมุมอ่ะ มันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนั้น
โอ้ถามอะไรผมผม
อ๋อไม่ได้ต่อยกลางวัน
เมามั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวปกติเราเป็นคือเราเป็นมวยแบบ มันยังไงอ่ะ คือมันมีทั้งลุกทั้งรับเลยนะหมูบุญน่ะจังหวะที่โดนก็โดน พอพอจะเอาคืนก็โอ้โหแบบ แบบแบบพายุแบบกระหน่ำเลย เออทำไมไม่ไปรวดเดียวทีเดียวจบแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
วิ่งไปครับ
อ๋อไอตอนที่เล่นเอาคืนมาตอนนั้นอ่ะเขาเขายุบใช่ไหมแล้วหมดไหมเนี่ย
อื่นมากกว่า
อ๋อคือเตือนนะยกหน้าเนี่ยมันไปโดนกี่หมัดรู้ไหมมันเหมือนกับเราเมานะอ๋อนี่ถ้าเกิดว่าไม่มีมุมเก่าหรือยกร้อยคนนะตุนตุนไว้เยอะเลยนะพอใจขนาดไหนวันนี้
ได้ครับแต่ว่าก็ครั้งหน้าทำให้ดีกว่านี้
พิกัดที่ชกดีที่สุดคือพิกัดเท่าไหร่
ก็ถ้ากลางวันก็ยี่สิบหกครับ
ร้อยโอ้โหร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อคืนอ่ะ
คืนก็แปดเก้า
ร้อยสิบแปดสิบเก้าได้เหรอ
แต่คืนนะเก้า
เอ้าเอากลางคืนสิบแปดสิบเก้าได้
กลางคืนมันพักเวลาพักนานกว่า
เอาถ้างั้นสิบแปดเนี่ยถ้าเกิดชิงสิบแปดชิงได้ไหมเนี่ย อยากชิงไหมอยากชิงแชมป์ไหมเนี่ย
อยาก
โป๊ะ
แต่ตอนนี้เราก็ดีเหมือนกัน
ค่อนข้างที่จะฟอร์มดีนะ แล้วชนะกัปตันทีมเนี่ยเรามันเกือบขึ้นมิดเลยนะรู้ป่ะโอ้ถือถือว่าถือว่าชนะตัวท็อปพอสมควรเลยล่ะ อ่าไฟหน้า
วง สองพยักรู้สึกว่าตัวเองยังยังไม่ถึงเหรอ กับสองพยัก
ยังไม่อยากต่อยรู้จักกันนานแล้วเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนานแล้ว
เอารู้จักกันอ๋อ
เพื่อนเป็นเพื่อนเออเป็นเพื่อนกัน
ถ้าแบบไม่มีตัวต่อยแล้วก็
ค่อยว่ากันนะ
เจอนาย
เออ ถ้าเรียกได้ก็ตัวตัวอื่นก่อนดีกว่า
เอาตัวอื่นก่อน
แต่ว่าถ้าถ้าคือร้อยร้อยสิบเก้า
ไว้ไว้เท่าไหร่นะเมื่อคืน
คิดว่าไฟต์เนี้ยกลับไปก็มีอะไรแก้ไข ก็น่าจะเรื่องพละกำลังครับ
พละกำลัง
โวมหมดไหมวันนี้
อืดมากกว่าไปทางแบบอืดๆครับ
มีมีมีช็อตที่เราไปรับแล้วเหมือนเราหยุดเหมือนมีอาการ อันนั้นจุกหรืออะไร ใช่ไหม
แต่แรง
แต่ว่าเราก็เร่งได้ตลอดนะอ๋อแต่ว่าอะไรกันอืดๆอยู่นะ
คือเหมือนกับเราโดนก่อนแล้วก็เราจะเอาคืนทีหลังประมาณนี้ใช่ไหมคือเหมือนกับผ่อนหนักผ่อนเบา เออโอ้โหชนะติดต่อกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ก็หกไฟต์หลังแพ้ไฟต์เดียว
โอ้ยขอโทษ
จีบอาชีพไปนะ ประมาณ
ไอ้ยขอโทษนะไอ้ตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวนะนี่นี่นี่อันนี้คืออะไรเนี่ยเนี่ยคืออ๋อชื่อจริงเหรอชื่อว่าอะไรครับ
ภูริพัฒน์ครับ
ฮะ
ภูริพัฒน์ครับ
อ๋อสัก.